สวัสดีจ้าทุกคน มืดมาอีกแล้ว มืดมาน่ากลัวมาก มืดหมดเลย ลมไม่มีเลย เอาแน่นอน ว่าไงลูกเทพ ฝนตกไหมลูกวันเนี้ย เตรียมตัวใช่ไหมลูกหืเตรียมตัวใช่ไหม ที่ประจำหนูเลยนะ มืดมาเลย มืดมา ต้นคูณนะคะ ชวนชม วันนี้เขียวเสวย มืดมาแบบน่ากลัวมาก ตกแล้วค่ะ ตกแล้ว ตกลงมาแล้ว ตกแล้วนะคะ ตกแล้วค่ะ ตกแล้วค่ะ ไม่รอแล้วค่ะ หมูปิ้งทำไมลูกฝนตกแล้ว โอ้ ปวดเยี่ยว ปวดเยี่ยว เร็วๆ ฝนตกแล้วลูก ตกแล้วนะคะ ตกแล้ว มืดมาน่ากลัวมาก ทุกคนน่ากลัวมากเลย โอ้ ตกแล้วค่ะ ลงแล้ว โอ้ยเหนื่อยมาก เดินไปซื้ออาหารให้ลูกเทพมา ประมาณหนึ่งกิโล ภาวนาให้มาถึงก่อนก็ได้ถึงก่อนจริงๆ โอ้ยมาถึงปุ๊บฝนก็ลงปั๊บ โอ้ยโชคดีมาก มีแสงอยู่แค่ตรงนี้นะคะ นอกนั้นไม่มีแล้วค่ะ นอกนั้นมีแต่ท้องฟ้ามืดๆทั้งนั้นเลย มีแค่ตรงนี้นิดเดียวนี่ ตกแรงแล้ว ลูกเทพตากฝนทำไม ฝนตกแล้วลูก นี่ แป๊บเดียว มืดเลย ชีวิตติดตึกค่ะ โควิดมาไปไหนไม่ได้ อยู่แต่บนตึกนะคะ ชีวิตติดตึกนะคะ ไม่ใช่ติดเกาะ ไปไหนก็เสี่ยงโควิดนะคะ อยู่แต่บนตึกเนี่ยค่ะ ชั้นสามค่ะ ขึ้นลงก็ทรมานมากเลย บันไดมันชันมาก เหนื่อย ตอนลงไม่เท่าไหร่ ตอนขึ้นค่ะ บางครั้งลื่นเลยค่ะ เพราะมันเป็นบันไดไม้นะคะ ถลายเลยค่ะ ที่นั่งลูกเทพเปียกแล้ว เทพหม่ำอาหารแล้ว กินเลยลูกกินนะ ฝนตกแล้ว กินเลย กินให้อิ่มก่อนแล้วค่อยนอน ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ